ไปดูแก๊ง 101 เอาที่เกิดเหตุก่อน คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เอื้ออาทรคลอง 10 ใช่ไหม
ใช่ฮะ
10/1 แต่เขาจะเรียกกันว่า 101 ภาพในที่เกิดเหตุเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขากำลังปฐมพยาบาลช่วยเหลือน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องณัฐวุฒิน้องณัฐวุฒิเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกถูกยิงตอนแรกเลยเนี่ยเข้าที่อกซ้ายบาดเจ็บสาหัส แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผู้ชมฮะนำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลน้องไปเสียชีวิตขณะเดียวกันเนี่ยในที่เกิดเหตุไปเจอว่ามีดตกอยู่หนึ่งเล่มแล้วก็ระเบิดปิงปองรวมถึงยังมีคนเจ็บอีก5คนคุณผู้ชมดูผังตรงนี้หน่อยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นประเด็นก็คือว่าจากการสอบถามแฟนของน้องคนตายชื่อว่าน้องเฟิร์นบอกว่าโดนแก๊ง101หรือวัยรุ่นคลอง10ธัญบุรีซึ่งเขาอ้างว่าไม่รู้จักกันมาก่อนเหมือนมาเจอกันระหว่างทางแล้วโดนแก๊ง101คุณผู้ชมฮะลงมือสังหารมีวงจรปิด
ใช่ครับภาพกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้จะเห็นว่าตัวของคนเจ็บแล้วก็คนตายเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันทั้งหมด4คันด้วยกันก่อนจะไปถึงตรงจุดเกิดเหตุจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยคือเขาอ้างว่าเขากำลังจะกลับบ้านนี่คือแก๊งคนตายนะฮะขับกัน4คันปุ๊บพอผ่านกล้องวงจรปิดมุมนี้ไปแป๊บเดียวเท่านั้นกล้องตัวนี้แหละก็สามารถบันทึกเสียงปืนเอาไว้ได้ประมาณ5นัดด้วยกันฮะ
และยังไงต่อ
แล้วก็หลังจากนั้นนะก็จะเห็นภาพกล้องวงจรปิดก็คือจะเป็นช่วงที่พอเขาก่อเหตุเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บปรากฏว่าตัวของเพื่อนๆคนเจ็บที่บอกมีคนเจ็บ5คนแล้วก็ตาย1ก็ช่วยกันเนี่ยฮะตัวของผู้เสียหายขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากที่เกิดเหตุไปทั้งหมด4คันเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาล
จริงๆมันจะมีภาพอีกตัวหนึ่งประมาณ 2:30 นะฮะจะเห็นแก๊งของทางนั้นกลุ่มคนตายใช่ไหมที่ขับตามๆกันมาเพราะฉะนั้นก็คือจะแบกไปส่งโรงพยาบาลหลังจากโดนยิงเทียบเคียงกับจุดเกิดเหตุเพราะว่าวันนี้เราสอบถามน้องเฟิร์นบอกเฟิร์นมันเกิดอะไรขึ้นเฟิร์นเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงกลุ่มวัยรุ่นมาทำร้ายกลุ่มแฟนหนูแล้วก็เป็นวัยรุ่นกลุ่ม101ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดบังเอิญว่าก่อนหน้านี้ท้าทายกันแล้วดันมาเจอกันเมื่อคืนนี้ล่าสุดครับผู้ชมครับหลังจากเกิดเรื่องขึ้นวันนี้กลับมาตรงนี้ก่อนก็ได้ประเด็นก็คือผู้ชมเห็นแถวนี้ใช่ไหมมันมีร้านขายของเก่าอยู่ร้านหนึ่งแล้วปรากฏว่าเพื่อนๆของคนตายคนเจ็บบอกปืนมันน่าจะยิงมาจากร้านขายของเก่าดูภาพวันนี้สักนิดหนึ่งตำรวจครับผู้ชมฮะเขาลงพื้นที่เป็นตำรวจสืบสวนของปทุมธานีลงไปพื้นที่ก็คือร้านขายของเก่าไปค้นฮะห้องนี้เป็นห้องของนายโตซึ่งเป็นลูกน้องของร้านรับซื้อของเก่าแต่คุณโตยังไม่ได้เกี่ยวข้องนะตอนนี้ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ถ้าเทียบกับวงจรปิดนาทียิงเอามาคู่กันหน่อยก็ได้พร้อมกับถนนตรงหน้าจุดที่เกิดเหตุปรากฏว่าตำรวจก็เลยเชิญโตฮะเป็นลูกน้องของร้านรับซื้อของเก่าไปพูดคุยถามบอกว่าโตอยู่ใกล้จุดที่ยิงที่สุดเปิดเสียงด้วยสิครับวงจรปิดฮะ
ใช่ฮะ ครับ
ปืนดังขนาดเนี้ยได้ยินเสียงอะไรไหมปรากฏโตบอกว่าผมไม่เกี่ยวข้องและผมก็ไม่ได้ยินเสียงผมหลับขออภัยต้องบอกว่าผมหลับได้ยินเสียงแต่ไม่กล้าออกมาดู มันจะมีช่วงหนึ่งที่นักข่าวขอดูแขน
ก็คือเขาเดินออกมาใช่
มันจะมีช่วงหนึ่งตอนที่ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามเห็นบอกว่าแขนพันผ้าก๊อต
ใช่ฮะ
นี่เอาเปิดเต็มจอเลยฮะตอนนี้ นี่เอาบาลงหน่อยสิฮะให้ดูแผลที่แขนหน่อย เราถามว่าอะไร
เราถามว่าแผลเนี่ยที่แขนไปโดนอะไรมาเขาอ้างว่าเขาเป็นเกาต์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
เกาก็ต้องปวดแขนสิแล้วเป็นอะไรนะ
เขาบอกเขาเป็นเกาแล้วเหมือนมันมีแผลบวมที่แขนประมาณนี้ฮะแล้วก็ขึ้นรถไปใช่
อ๋อ ไหนมีเสียงใช่ไหมลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
อยู่หรอหรือว่ายังไง
ใช่นอนสะดุ้งตื่น
อ๋อแล้วแผลนี่เกิดจากอะไรพี่
<laughs> เป็นเกาอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับเมื่อคืน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เมื่อคืนไม่ได้มีแบบออกมายิงมาอะไร
ไม่ครับไม่ได้ออก
แล้วรู้เรื่องบ้างไหมไอ้ตอนที่เขายิงกัน
ได้ยินเสียงอะไรตื่นตามแล้วผมก็สะดุ้งตื่นนะ
แล้วได้ออกมาไหม
ไม่ได้ออกมาไม่ออกมาจากบ้านเลยกลัวโดนลูกหลง
ยืนยันไม่เกี่ยวเลยเรื่องนี้
ไม่เกี่ยวฮะ
ไอ้แก๊ง101อะไรเรารู้จักไหม
ไม่รู้อ่ะ
แก๊ง101อะไรเนี่ย เอาพี่จะไปไหนอันเนี้ย
ไป กับเขาไปเลย
ไม่หมายถึงเนี่ยเข้าไปในเนี้ย
ไป
ชมครับแต่ต้องบอกก่อนตอนนี้โตก็ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะแล้วก็เบื้องต้นเราไปเจอกับเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าคุณสมเกียรติเราก็ถามบอกพี่เมื่อกี้ลูกน้องพี่บอกได้ยินเสียงแต่ไม่กล้าออกมาจากร้านคุณสมเกียรติก็ยืนยันว่าได้ยินเสียงนึกว่าเป็นระเบิดปิงปอง4ครั้งแล้วก็ควันขโมงขนาดเดียวกันทั้งคนเจ็บแล้วก็คนตายกับคนก่อเหตุตัวเองเนี่ยเอาจริงไม่ทราบเรื่องมาก่อนรู้แต่ว่าพวกนี้ชอบมาสังสรรค์ที่ร้านสะดวกซื้ออ๋อขอภาพขวามือเป็นที่เกิดเหตุเนี่ยฮะเป็นกล้องที่เกิดเหตุหน่อยที่เราไปอินเสิร์ตภาพมาที่เห็นหน้าร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นเนี่ยนะฮะเพราะเขาบอกว่าแก๊งของคนก่อเหตุมักจะมากินสังสรรค์ที่ร้านสะดวกซื้อพอมามีเรื่องก็มักจะมาโทษว่าร้านผมเพราะร้านผมอยู่ติดกันแล้วเมื่อคืนนี้ขอยืนยันตัวเองยืนยันเลยบอกว่าโตลูกน้องที่พันผ้าก๊อตไม่ได้ออกไปไหนอยู่ในร้านกับผม
ไม่มีเห็นได้ยินเสียงระเบิด ระเบิดปิงปองนะสักประมาณสัก3-4 นัด3-4 รอบควันขโมงเครื่องมันตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยนะ ควันขโมงอยู่
ตอนเราวิ่งออกมาดูนี่คือ
ไม่ได้ผมไม่ออกมาผมก็โดนลูกหลงก็อยู่บ้านดูเฉย
อ๋อ
แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรก็เห็นเงียบกันไปแล้วผมก็เข้าบ้านครับผมก็ไม่เห็นเพราะไม่เห็นมีใครวิ่งมาเพราะน้องผมไม่ได้ออกมาข้างนอก มันมีหลายทีมแต่ก่อนนี้มันจะมีมา มั่วสุมข้างๆเซเว่นตรงเนี้ยหลายทีมอยู่ ผมรู้ทีมไหนทีมไหนแล้วเวลามีเรื่องปุ๊บเขาโทษมันอยู่ที่ร้านได้ไงไม่ได้อยู่ที่ร้าน
แต่บางทีมาซุ่มอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็มากินเขาเซเว่นเขาใครก็มาได้ไงเขาก็มานั่งกินเบียร์กินอะไรกันอยู่แถวเนี้ยแล้วมีเรื่องเขาหาว่าเป็นเด็กในร้านผมไง จริงไม่ได้เด็กในร้านผมหรอก
น้องหรือ
ไม่มีใครออกมาก็เซเว่นก็ต้องมีก็ต้องผ่านกล้องเซเว่นเข้าเซเว่นก็มีอยู่แล้ว เซเว่นก็ไม่มีกล้องเซเว่นก็ไม่มี
นี่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็แน่นอนวงจรปิดเนี่ยมันจะเห็นก็คือกลุ่มของคนตายล่าสุดนะครับทางทีมข่าวของเราเนี่ยก็ทราบมาว่ากลุ่มคนตายเนี่ยก็มีคนเจ็บอยู่อีกหนึ่งคนที่โดนไล่ยิงเราไปคุยกับทางด้านฝั่งคนเจ็บใช่ไหม
ใช่ฮะคุณอภิรักษ์เองอายุ 18 ปีฮะเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยไปกินวันเกิดเพื่อนมาเขาเองถูกยิงแล้วก็บาดเจ็บเบื้องต้นที่บอกว่าเจ็บทั้งหมดเนี่ยก็คือ4คนด้วยกันตัวเขาเองเป็นคนเดียวที่ได้รับออกจากโรงพยาบาลแล้วเพื่อนๆยังคงอยู่โรงพยาบาลอยู่ตอนเกิดเหตุขับรถผ่านเฉยๆแล้วจู่ๆเสียงระเบิดเสียงกระสุนก็มาเลยแล้วก็มารู้ว่าเพื่อนถูกยิงตายฮะ
วันเกิดเพื่อนครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเจอคู่กรณีนี่กี่คนได้คะ
ผมไม่เจอครับ
เออแล้วทำไมอยู่ดีถึงมันเกิดอะไรขึ้น
เขาไม่ยิงเลยครับ
มากันกี่คน
เขาอยู่ในบ้านครับ
ผ่านบ้านเขาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วของเราไปกันกี่คนตอนนั้น
หลายคันอยู่ครับ
อืมโดนยังไงบ้าง
โดนยิงครับ
เออของเราโดนตรงไหน
โดนที่ขา
โดนที่ขาเหรอ
ก็โดนชุลมุนจังหวะชุลมุนครับ
อืมรู้ไหมว่าเป็นใครคู่กรณี
ผมไม่ทราบครับแต่เพื่อนผมรู้ครับ
ทำไมเคยเป็นคู่อริกันมาเหรอ
ผมเพิ่งไปนะครับ
อืม
ครับผมรู้จักพวกนั้น
เขาพูดว่าอะไรก่อนที่เขาจะยิง
ก็ขับรถผ่านปุ๊บแล้วเขาก็ตะโกนมาเฮ้ยแล้วก็เสียงปืนก็มาเลยครับ
อืมกี่นัดได้
หลายนัดอยู่ครับโดนผมที่ขา2 นัดครับ
อืม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตัวน้องเพื่อนคนตายก็เลยยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้เปิดฉากก่อนล่าสุดผู้กำกับธัญบุรีพันตำรวจเอกจิรวัฒน์เปี่ยมปินเศษนะครับบอกว่าตำรวจออกหมายจับเรียบร้อยแล้วคดีแก๊ง101จับ2คนนะครับโดยเบื้องต้น2คนนี้เป็นลูกจ้างในร้านขายของเก่าเอ้า ก็ร้านที่ไปตรวจอะเหรอ
ใช่ร้านนั้นแหละฮะ
ไหนๆเปิดภาพร้านเมื่อกี้สิพี่เจ้าของร้านเพิ่งบ่นกับช่อง8บอกร้านผมอยู่ใกล้เซเว่นตรงจุดที่มันยิงกันเพราะมันชอบเมาแล้วมาบอกว่าร้านผมเกี่ยวเห็นบอกว่าแต่ไม่ใช่คุณโต
ครับไม่ใช่โต
เป็นใครอ่ะสองคนนี้
คือ 2คนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งชื่อว่าเป็นใครแต่บอกว่า2 รายเนี่ยถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่2คนทำงานเป็นลูกจ้างในร้านแล้วเข้าใจว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุมีเรื่องบาดหมางตามภาษาวัยรุ่นเคยท้าทายกันมาก่อน
อ้าว นี่ฮะพี่เขาเพิ่งบ่นกับช่อง8อะไรอะไรก็มาร้านผมเอาซวยเลยกลายเป็นคนในร้านจริงๆด้วยนะฮะเมื่อตอนเย็นเราได้คุยกับคุณสมยศเป็นพ่อของลูกชายซึ่งตำรวจเอาตัวมาเค้นเมื่อตอนเย็นแก๊ง101ปรากฏว่าเราถามคุณพ่อสมยศบอกพ่อลูกพ่ออยู่แก๊ง101จริงหรือเปล่าเขาบอกจริงครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันย่อมาจากอะไรจริงๆเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ไอ้ตรงฝาโต๊ะอะที่เขียนว่าสป101เนี่ยนะฮะไหนลองกลับไปภาพอินเสิร์ตเมื่อกี้นิดหน่อย101มันคืออะไร
คือพ่อบอกพ่อไม่รู้ย่อมาจากอะไรแต่พ่อจะเรียกว่าสกปรก101
อ๋อสกปรก
พวกไม่อาบน้ำประมาณนี้ฮะ
นี่ฮะแล้วก็ที่สำคัญวัตถุประสงค์แก๊งนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อจีบสาวแก๊งสกปรกเนี่ยนะพ่อแล้วไปจีบสาว แก๊งสกปรกมันตั้งขึ้นมาเพื่อจีบสาวมันไม่ได้ไปหาเรื่องใครที่ผ่านมาแก๊งสกปรก 101ไม่เคยไปมีเรื่องเคยไปมีเรื่องกับเคยไหม
เขาบอกว่ายอมรับว่าก็เคยไปบ้างมีบ้างกับชาวบ้านไปปาระเบิดปาปิงปองตามภาษาวัยรุ่นเท่านั้นเอง
มีบ้าง นี่ ไหนลองดูเปิดภาพเมื่อกี้น้องๆแก๊งสกปรกใช่ไหมแต่เมื่อกี้ก็อายุเยอะแล้วนะแต่พ่อเองเนี่ยเขาก็บอกว่าลูกเขาเองเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องแก๊งสกปรกอ๋อร้านรับซื้อของเก่าคนหนึ่งอายุ15 นี่ฮะพ่อก็เลยเป็นพ่อของเด็กอายุ15 แก๊งสกปรกเนี่ยนะฮะ
ครับ คือ ครับ ครับ
ไม่ได้ออกไปไหนครับผม
อืมเอา
เพราะว่าผมก็ มั่นใจครับ
อืม ยืนยันไม่เกี่ยวแน่นอน
ครับเพราะว่าคือแบบว่าเด็กแบบเพื่อนของเพื่อนเขาไม่มีปัญหาอะไรเขาไล่มาอย่างเงี้ยเขาก็จะวิ่งเข้าที่ร้านครับผมก็คือวิ่งเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเด็กพวกนี้อยู่เขาก็ ต้องออกไปครับผมนอน กับแฟนผมอยู่แล้วครับทุกวันเพราะว่าเขาก็คนละห้องอยู่แล้วครับไม่ได้ออกครับ ก็คนที่ว่าเขายืนยันคนนี้ครับเหมือนกันก็อยู่ข้างห้องกันครับก็แบบเพื่อน ของลูกเนี่ยอย่าง ลูกผมเนี่ยคบใครอย่างเงี้ยเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงเขาแบบว่าเขามีปัญหาอะไรกันอย่างนี้ครับแล้วทีนี้เขาก็ เข้ามา
อืม
เพราะว่าต้องมาอาศัยเพื่อนอีกคนนึงช่วยครับเพื่อนของเพื่อนนี่ครับ
คนที่ทำเหรอเป็นเพื่อน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา ตอนเช้ามาผมถึงรู้ครับเพราะว่าตำรวจเข้าไปที่บ้านนะครับผมลูกผมก็ไปทำงานมา
อืม
สอบถามได้ครับผมครับเพราะไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับ
แล้วไอ้101นี่
101เนี่ยไอ้สกปรกนะครับ
อ๋อหมายถึงลูก
อ๋อเพราะว่า แต่
พี่ไหม
ก็มันแบบว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนครับผมไอ้ที่เป็น101ครับผมไม่ใช่
นี่ฮะคุณผู้ชมครับอ่ะกลับมาตรงนี้เพราะฉะนั้นก็สกปรกจะผิดจะถูกเดี๋ยวรอตำรวจเค้นต่อ